ครับผมก็แบบว่าก็เลยแบบ ทองขึ้นมานิดนึง
รุ่นนี้มีความโดดเด่นยังไงครับพี่
รุ่นนี้ใช่ไหมครับผมก็จริงๆก็คอนเซปต์ที่บอกเลยครับว่ากับพับกับกล้องที่ดีกว่าก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยโทรศัพท์ Flip เนี่ยของทาง Oppo มีกล้องที่มันดีมากจริงๆ แล้วก็ตัวเซลฟี่เนี่ยมีระบบเป็น Ultra Wide นะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองไปลองใช้กันจริงๆ Oppo อยู่กับพี่มาประมาณโอ้โห5-6 ปีแล้ว ตัวนี้เป็น Flip ตัวแรกของพี่เลยได้ที่ได้มาก็คือแบบตื่นเต้นมากๆครับ
อย่างพี่ว่ามันตอบโจทย์พี่ยังไงบ้างในการใช้งาน
คือพี่พกรุ่นนี้ไป fashion week ตลอดนะครับหมายความว่าทุกครั้งที่ไป fashion week เงี้ยเราเพราะว่า space ที่มันแคบใช่ไหมครับหมายความว่าเรานั่งแค่ชิดอย่างเงี้ยแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ้าสมมติเราถ่ายอย่างเงี้ยบางทีแขนเราไปแบบบังเขาหรืออะไรเขาแต่เรามี Flip ตัวเนี้ยเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือได้เลยแล้วคือเราก็สามารถแบบ record จากตรงนี้ได้เลย
ทำได้มากขึ้นเป็นล้านครั้งแล้ว
ใช่พับ1 ล้านครั้งก็ไม่พัง พังครั้งที่1 ล้านหนึ่ง
<laughs> ยังไงก็ไม่พัง
อ๋อไม่พังแน่นอนครับผม
อ่ะพี่ฝากเลยครับลูก
ได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเป็น Oppo Find N3 Flip นะครับผมอยากให้ทุกคนไปลองใช้กันนะครับ
อันนี้เป็นสี limited ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
เป็นสี limited
เป็นสี limited ด้วยครับผม The Golden Life นะครับผมยังจับจองกันได้อยู่ครับ
อ่าพี่จ๋าส่งใครไปก็ไม่ได้มุงชามเนี่ยเขาลงมติแล้วต้องส่งพีไปแล้ว
เท่านั้น
ต้องส่งไปทำอะไรอีก
เท่านั้น ต้องตอบคำถามไงที่เป็นไวรัล
ไปไหนนะ
ต้องพียูนิเวิร์สต้องส่งพีไปแล้ว
ของเราอ่ะ
พร้อมไหมคะพร้อมไหม
พร้อมแน่นอน
อ่า
เดี๋ยวเราต้องทำการเตรียมตัวละ
อ่า
ยกเลิกงานทั้งหมดมา เตรียมตัวไปตอบคำถาม
ชาวเน็ตเขาลงมติว่ายังไงพีพีก็ไม่เคยช็อตไมค์เลย
ไม่ช็อตบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย แล้วแต่บางทีบอกว่ามึนๆนิดหน่อยครับผม
พี่ได้เข้าไปดูไวรัลของพีไหมคะว่าเขาแบบเอาอันไหนมาใช้ บ้าง
ก็ดูบ้างนะครับผมบางอันก็แบบย้อนกลับไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันเยอะมากจนงงไปหมดแล้วตอนนี้ก็คือแบบฮะอย่างเงี้ยครับผม
คิดไหมว่าเราจะมีตำนานเยอะขนาดนี้
ไม่คิดเหมือนกันเราก็ตอบแล้วก็พูดไปเรื่อยอ่ะพี่
แต่ทักษะของการตอบคำถามของพีคือขั้นเหนือเลยนะ
ขั้นเหนือเลยเหรอ
ใช่
เจอแน่ Miss Universe เจอแน่
อันนี้เตรียมไปประกวดหรือเตรียมไปเป็นโค้ชคะ
เป็นกรรมการ
โดน
โดนแน่
เราต้องมีเคล็ดลับอะไรไหมคะแบบว่าด้วยความแบบไม่เคยซักมา
โหจริงๆพี่ว่าไม่มีเคล็ดลับหรอกครับจริงๆพี่ว่าการตอบคำถามมันคือการที่เราจะ showing attitude เราเนี่ยแหละครับผมจริงๆตอบผิดถูกพี่ว่ามันวัดกันไม่ได้เนาะหมายความว่าคนเรามันหลายความคิดมากอะไรเงี้ยตอบที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราตอบแล้วเรารู้สึกมีความสุขที่เราจะได้ตอบมันก็พอแล้วมั้งครับน่าจะนะไม่รู้เหมือนกัน
มันมีจังหวะที่แบบเราแบงค์แม้คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะตอบอะไร
มีนะครับมีก็มีหลาย ๆ ทีก็แบบมีแบงค์บ้างอะไรเงี้ยจริงๆพี่ว่ามันอยู่ที่ว่าแบบสถานการณ์ที่เราเจอด้วยอะไรเงี้ยยิ่งเราตื่นเต้นเยอะๆอย่างเงี้ยอาจจะเจอแล้วอาจจะแบบอ๋ออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะพี่เบรกแป๊บมาหาพี่พีก่อน
ทำไมอ่ะ
ตั้งใจถึงสมัยที่จำเป็นไปกัน อย่างหนึ่ง ลมหมดมาแล้วโอเค ได้ละ โอเคค่ะ
ภูมิแพ้นิดหน่อย แพ้คำพูดว่ารัก
เออต้องอย่างนี้ไหม
ไม่อยากไม่ตายไหม
อะไรนะ
ไม่ตายไหม
ก็เราแบบ happy ไหมกับการที่บอกว่าหลายๆคนแบบรักในความเป็นเราแบบ energy แบบพีพี
ดีใจนะครับดีใจมากๆจริงๆดีใจตั้งแต่แบบ เหมือนเราได้มีโอกาสได้เจอแบบแฟนๆเยอะขึ้นด้วยช่วงนี้ได้มีโอกาสไปต่างประเทศเยอะขึ้นด้วยดีใจมากๆที่แบบ เหมือนด้วยความเป็นเราอย่างเงี้ยแฟนๆก็ยังรักเราเหมือนเดิมแล้วก็ให้การ support เราดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
พี่ๆหลายๆคนบอกว่าเวลาฟังสัมภาษณ์แล้วแบบมีความสุข
เออ
เราแบบว่าพอ
2 ชั่วโมงก็ฟังได้
ได้งั้นนั่งฟังเลย
อยากลองดู
ดีใจดีใจครับผมเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของที่ให้ทุกคนได้อะไรเงี้ยพี่ก็ดีใจมากๆครับจริงๆไปนั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ย feedback ของหลายๆคนก็เป็นความสุขที่ส่งกลับมาให้ตัวพี่เหมือนกันนะ
ทอล์กโชว์สักแมตช์ไหมลูก
อะไรนะคะ
ทอล์กโชว์สักแมท
ทอล์กโชว์สักแมตช์นะ
ถ้าจัดจะซื้อหรือเปล่า
กลัวจะซื้อไม่ทันนะสิ
เอา ได้ครับ
เออ
ล่าสุดเราได้ไปให้เลขเด็ด
อ่า
ยังไงบ้างคะวันนั้น
อ่าครับ
เล่นเกมเล่นเกมเฉยๆแล้วคราวนี้เขาให้เขียนเลขอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้เขียนเลขไปตามที่แบบเรา คิดไว้ในหัวอะไรเงี้ยเพลินถูกหวยพอดี
เออ
เขาถูกหวยกันหมดเลยทั้งทีมก็ดีใจกับเขาด้วยครับผม
รู้สึกว่าคือช่วงนี้คือเราแบบ
ทำอะไรก็ขึ้นเนอะ
ทำอะไรก็ขึ้นหรือเปล่า
ไม่ได้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องแบบว่า ยังไงดีอะ ทำยังไงก็ ขอให้ทุกคน happy ละกันครับผม
แต่ครั้งหน้าเกิดเขาขออีกล่ะคะ
เออ
อะไรนะครับ
ครั้งหน้าเกิด
ข้างหน้าเขาขออีกเป็นไง
หนูขอบ้างหนูอยากได้ฉายาดารา
ปีใหม่
จะดีนะ
แบบไหนดีคะ
ปีนี้สายยาปีนี้ต้องมา
อะไรนะ ฉายาปีนี้พี่ต้องได้
วอนพี่นักข่าวนะตั้งฉาย
ให้พี่นักข่าวตั้งฉายาดาราให้พี่หน่อยได้ไหม
แล้วถ้าพี่จะตั้งให้ตัวเองพี่จะตั้งว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
อีกเรื่องนึงด้วยความเป็นลูกรัก
ครับ
ไปเชียงใหม่
เชียงใหม่
ทุกคนแบบว่ารักมาก
น่าเกลียดมากพี่ ใครเขาจะไปกินแอลกอฮอล์กันแบบนั้น ไม่ใช่ก็ไปกับเพื่อนๆนี่แหละครับผมเป็นเวลาพักผ่อนพอดีบิวกิ้นเขาไปต่างประเทศแล้วก็พี่ก็เลยขอพักด้วยเลยไหนๆก็จบจากคอนเสิร์ตเขาแล้วครับผมที่เขาใช้พี่เยอะๆอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเหนื่อยไงก็ต้องไปพักใจบ้างอะไรบ้าง
ไปที่ไหนก็เป็นดาว
อะไรนะครับ
ไปที่ไหนก็เป็นดาว
ก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> เหมือนเราเข้าไปอะไรเงี้ยคนก็เหมือนแบบเอ้ยไม่ได้สนใจอะไรก็อาจจะมีทักบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมครับพอเหมือนเพลงเปิดขึ้นมาแล้วอยู่ดีก็แบบ ดูก็อ๋ออ๋อ อะไรเงี้ย
เป็นไงครับมันแบบที่เห็นว่าคนร้องเพลงไฟบอยแบบราวมาก
ดีใจมากที่แบบว่าเพลง Fireboy ไปถึงประเทศเชียงใหม่ได้ ไปถึงประเทศภูเก็ตได้ครับ
เลยเป็นที่มาของแฮชแท็กพีพีมาทำไม
แฮชแท็กมาทำไม
มาทำไมมาทำบุญ ที่ไปทำบุญครับผม
สนุกไหมคะคลิปนี้
สนุกครับก็ถือว่าได้ไปพบเจอประชากรประเทศเชียงใหม่ชาวประเทศเชียงใหม่ครับผม
มันแตกต่างจากที่กรุงเทพไหมพี่พีพอไปเจอมันแตกต่างจากที่กรุงเทพไหมพอไปเจอประชากรที่นู่น
ดีใจ ก็คนละ vibe นะครับผมจริงๆด้วยอากาศด้วยที่นู่นนะมั้งมันเลยทำให้คนแบบออกมาจอยกันเยอะคนทำ activity กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบได้เจอได้เห็นแบบเขาใช้ชีวิตจริงๆแบบคนเมืองเชียงใหม่เขาใช้ชีวิตกันยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยก็สนุกดีก็มีโอกาสเดี๋ยวจะกลับไปเยือนประเทศเชียงใหม่อีกรอบครับ
แต่ผมต้องไป on tour เช็คกระแสใน
เออ
ไหมว่าที่อื่นๆเป็นยังไงบ้างเขาจะแบบอะไรยังไงกันบ้างไปไหม
มีบ้าง
ประเทศไทยมีกี่จังหวัดนะแม่
77
77พี่จะไป77จังหวัด
ซ้อมไปให้ดี
ทุกคนรอนะทุกคน
เดี๋ยวทุกคนรอนะพี่
ได้ครับ
ที่สปอนเซอร์นะคะคนที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราไปเชียงใหม่เนี่ยเขาสปอนเซอร์เราบ้าง
สปอนเซอร์คือยังไงฮะ
เราเหนื่อยมากมากเราทำงานให้เขา
เออ
ให้ budget เราไปเที่ยว
ก็ขอให้เที่ยวให้สนุกละกัน ได้ข่าวว่าไปเล่นกับหมงกับหมาด้วยนี่
อ่า
อากาศหนาวนี่
อันนี้คือเช็คตลอดหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
อันนี้คือเช็คหรือเขาส่งมา
เช็คตลอด
ก็มีเช็คตลอดไหมหรือว่าส่งมาก็ดูใน IG พร้อมพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละครับผม
มีฝากซื้อของขวัญอะไรของอะไรไหม
ของขวัญแล้วครับ
เออ
ฝากซื้อของก็ไม่อยากฝากเขาก็แบบอยากให้เขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวธรรมชาติด้วยครับผมก็เลยไม่ได้ฝากซื้อของอะไรเป็นพิเศษ
อาฝากถึงน้องๆนิดนึงน้องๆที่เราปลุกปั้นมีคนร่วม
ได้
อะไรนะฮะ
เดบิวต์แล้ว
บัตรจะดีบิวอะไรบัต
บัสเดบิวต์ไปแล้ว
รกำลังจะเดบิวต์กำลังจะเดบิวต์
กำลังจะเดบิวต์แล้ว
ทำไมครับ
กำลังจะเดบิวต์โอ้ยให้กำลังใจน้องยังไงฮะ
อ๋อมีความรู้สึกยังไง ก็ดีใจกับน้องๆด้วยจริงๆเห็นน้องๆมาตั้งแต่เป็น trainee อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนอย่างเงี้ยในระหว่างที่พี่ยังอยู่นาดาวพี่ก็ได้มีโอกาสเห็นน้องๆมาตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยตอนนี้เห็นน้องๆเติบโตมีความสามารถแล้วก็เก่งจริงๆทุกคนเก่งจริงๆครับผมดีใจด้วยที่จะได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินวงบัสนะครับผมแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆครับ
อย่างช่วงที่เขาเป็นเทรนอยู่กับพีพีได้ให้กำลังใจน้องๆยังไงบ้าง
ก็มีส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้องเขาเหนื่อยอยากกินอะไรก็ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขาบอกเขาเป็นลูกรักพี่ยงเลยตอนนี้ยืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งเลยเหรอ
เก่งมาก
แนะ พี่คือ number one ของพี่ยง
อ่ะอีกงานหนึ่งพี่ขา
on tour มาก
ลูก ลูกใหญ่โตเป็นอัฒจันทร์
ตัวละเม
จตุรมิตร
จตุรมิตรครับ
เป็นไงบ้างพี่
ก็ดีใจครับได้กลับไปเหมือนพี่ก้องที่รู้จักกันพี่รู้จักกันอะไรเงี้ยครับผมเขาก็ชวนไปงานบอลพอดีอะไรเงี้ยก็เลยโอเคได้เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าก็อยากกลับไปเจอเพื่อนๆอยู่แล้วเพราะว่าก็มีเพื่อนๆที่อยู่ที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยครับผม แล้ว
วินาทีที่เห็นรูปเราแปลอักษรภาษาจันทร์เป็นไงพี่
ก็ดีใจนะครับดีใจแต่ว่าเหมือนรูปที่เห็นน่าจะเป็นรูปเมื่อประมาณ2 ปีก่อน4 ปีก่อนเลยสักอย่างเนี่ยแหละครับผมก็ดีใจครับดีใจมากๆที่แบบเหมือนครั้งหนึ่งเราเคยไปนั่งตรงนั้นเนาะแปลอักษรวันนี้เราได้กลับมาดูตัวเองอยู่ตรงนั้นก็ดีใจมากๆครับก็ภูมิใจในความเป็นชาวอัสสัมชัญนะ
โอเค
เก็บ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจออีก
เจอกันอีกเนาะ ได้ นั่นว่าแล้วว่าทำไมวันนี้พี่หนุ่มไม่ถาม เก็บไว้พรุ่งนี้เหรอ เข้าใจละ เอ๊ะทำไมวันนี้พี่หนุ่มไม่ถาม
จะไปพรุ่งนี้เหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีประเด็นถามอีก
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ ทุกคน พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ
ได้ครับ อะไรนะครับ พักก่อนพี่เหนื่อยมาก
พี่เห็นมาเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่พีพีอย่าใส่เสื้อลายสก๊อต
อะไรนะครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่พีพีอย่าใส่เสื้อลายสก๊อต
ไอ้นิดนึงค่ะ insert มาแล้วก็ให้ไปละ พี่พี่ขอบคุณบ๊ายบายเลยค่ะ พี่หนุ่มได้ยัง กลางนิดนึง
ครับ
พี่ขอพี่นิดนึงค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอแนวนอนนะคะ
ครับ ตรงไหน
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ